วันนี้เรามาเที่ยว The Chronicle of Georgia นะครับ ภาพทั่วๆไปก็คือ เป็นก่อสร้างเป็นเสาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกษัตริย์ของจอร์เจีย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเดี๋ยวขึ้นไปเที่ยวข้างบนกัน Chronicle of Georgia โอ้โห ก่อสร้างด้วยสำริดใหญ่โตมาก เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน โอ้ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนกัน คนเยอะมากเลยนักท่องเที่ยวเยอะ วันนี้ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 18 องศา แต่แดดร้อนนะ เอาละ เราใกล้ขึ้นมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ใกล้เข้าไปอีกครับ อันนี้ด้านบนสุด เสาเขาบอกทำมาจากสำริดมีทั้งหมด 16 เสา เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา กษัตริย์แล้วก็ประชาชน ข้างหน้านี่คือไม้กางเขน แต่ที่จอร์เจียนี่ไม้กางเขนเขาจะเป็นแบบโค้งๆนี่เขาบอกทำมาจาก เถาองุ่น แล้วก็ผูกกับเสา ต้นองุ่นซึ่ง พันด้วย ผมของ อันนี้ผมลองถ่าย ภาพใกล้ๆนะครับ มันจะเป็นสำริดนะครับ แต่ด้านในสุดเนี่ย มันจะเป็นปูน ปูนนี่คือเป็นโครงสร้าง แต่ ภาพที่เขาเอามาประกอบรอบนอกนี่คือเป็นสำริด มาตีแบบตีโป่งตีอะไรพวกนั้นให้เป็นรูปกษัตริย์รูปหน้าคน คือมันใหญ่มากจนแบบ ไม่สามารถที่จะเก็บภาพวิดีโอได้ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปข้างในนะ เราจะเห็นว่าโอ้โหมันว้าวมากๆ ข้างในนี่ลมแรง สวยนะ สวยสวย เดี๋ยวผมลองถ่าย 360 องศา โอ้โห รายละเอียดไม่ต้องพูดถึงดูแค่ความสวยงามอย่างเดียว อ้าว เกือบครบแล้วครับ โอเค อันนี้วนมาจากจุดเดิมแล้ว ครบ 360 องศา โอเค มุมสูง อันนี้แดดแรงมากเลย ภาพคิดว่าน่าจะสวย น่าจะแจ่ม โอ้โห อ้าว เดี๋ยวดู ซูมข้างบนสุดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกษัตริย์ อนุสาวรีย์ที่นี่ ข้างล่างนี่จะเป็นศาสนา ตรงกลางนี่คือกษัตริย์ ข้างบนสุดคือประชาชน เขาเอาศาสนาไว้ข้างล่าง เพราะเขาบอกว่า ศาสนาจะคุ้มจุนกษัตริย์ แล้วกษัตริย์ก็จะคุ้มจุนประชาชน ทำให้ประชาชนอยู่สูงสุด ซึ่งแตกต่างจากบ้านเรา บ้านเรานี่ศาสนาจะอยู่สูงสุด ก็เป็นความเชื่อของแต่ละที่ อ้าว ออกไปดู พวกเราอยู่ข้างหน้านู้นครับ ถ่ายคนถ่าย
เดี๋ยวขอ 10 คน
โอ้โห ท่าคนถ่ายสวยมาก โอ้โห มุมนี้ก็สวย อันนี้ก็คงเป็นโบสถ์เหมือนกันนะ
เลยเหรอ เอาคุณน้องเข้ามา
ไม่ ไม่ เนี่ย เดี๋ยวพี่บลือ
ยึกยักได้เลย พูดได้ด้วยกันนะครับ พูดได้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค โอ้ย สวยงามมากรูปนี้ อ้าว ข้างล่างนี่เป็นเมืองทบิลิซี ตัวนี้เขาบอกจุดแถวๆนี้ก็จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันข้างบน แต่ข้างล่างนี่คือตัวเมืองครับ เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไป นี่ตัวเมืองเขา สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ กำลังแอคชั่น แอคท่ากันใหญ่เลย
บังพี่ขวัญหมดเลย พี่ขวัญไม่เห็นเลย ขยับไป
สวย รูปนี้สวย รูปธรรมชาติ ตอนนี้เรากำลังเดินลงแล้วครับ คนเยอะ บายบายก่อนนะครับ เดี๋ยวสะดุดรักที่จอร์เจีย โอ้ รูปนี้สวย ตากล้องก็จะล้มเอาเหมือนกันนะเนี่ย